ได้เวลาที่เมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมมาเช็คความพร้อมของขุนพลกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะก่อนที่วันพรุ่งนี้ครับวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับจะลงสนามในฟุตบอล FA คัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยการบุกเยือนสโมสรลีโอเชียงรายณสนามลีโอเชียงรายสเตเดียมนะครับจะแข่งขันช่วงเวลา 18 นาฬิกาตรงนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นทีมไทยลีกโคจรมาเจอกันนะฮะหลังจากรอบก่อนหน้านี้สโมสรเมืองทองของเราน่ะไม่ได้เจอกันหนักสักเท่าไหร่นะครับในการลงสนามในหลายๆรอบที่ผ่านมาและที่สำคัญก็ได้เล่นที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมอีกด้วยแต่นี่ฮะเป็นเกมเยือนนะครับแล้วก็เยือนทีมที่อันดับตารางในฟุตบอลลีกเนี่ยดีกว่าสโมสรเมืองทองของเราด้วยนะฮะและผลงานการเจอกันในเลกแรกนะครับก็เป็นทีมลีโอเชียงรายก็เอาชนะทีมเมืองทองของเรามาได้ถึง3-1นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เป็นรองในทุกๆเรื่องเลย ก็ต้องขึ้นอยู่กับแท็กติกของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้แหละครับที่จะปรับจูนปรับแท็กติกให้เหมาะสำหรับเกมการแข่งขันฟุตบอล FA คัพในวันพรุ่งนี้ครับ สิ่งที่จะแตกต่างไปเลยจากการเจอกันในเลกแรกก็คือการที่เราได้เสริมตัวผู้เล่นต่างชาติอย่างวิลเลียมพอฟเข้าสู่ทีมนะฮะรวมไปถึงได้เท่เจริญศักดิ์ตัวรุกทางฝั่งขวาเนี่ยเข้าสู่ทีมด้วยเช่นกันนอกจากนั้นยังได้เสริมนักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายอย่างดิวกฤษพรมเข้ามาซึ่งนัดที่แล้วในฟุตบอลลีกติดโทษแบนนะครับเกมสุโขทัยดิวกิจพรมไม่ได้เดินทางไปด้วยนะครับแต่เป็นเกมฟุตบอลถ้วยเนี่ยเจ้าตัวสามารถลงสนามได้ตามปกติก็ขึ้นอยู่กับโค้ชมาริโอแล้วครับว่าจะปรับตำแหน่งปรับแท็กติกอย่างไรในเกมที่เราจะบุกเยือนลีโอเชียงรายครับ นอกจากนั้นมาเช็คความพร้อมสภาพอาการบาดเจ็บของซาดอร์มีไซเยฟนะฮะหลังจากที่เจ้าตัวเจ็บไปในเกมที่เราเปิดบ้านรับมือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจ็บตอนซ้อมเนี่ยแหละครับแล้วก็ไม่ได้เล่นในเกมบุรีรัมย์รวมไปถึงเกมเยือนสุโขทัยเนี่ยก็ลงมาเป็นเพียงแค่ผู้เล่นสำรองเท่านั้นนะฮะก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะฮะว่าซาดอร์มีไซเยฟจะสลัดอาการบาดเจ็บลงมาช่วยทีมได้ไหมเพราะก็ต้องยอมรับแหละครับว่าเกมไหนที่ขาดซาดอร์ไปเมืองทองของเราก็จะตื้อๆตันๆพอสมควรในเรื่องของเกมรุกแต่ถ้าเกิดเกมไหนที่ซาดอร์ลงสนามและเล่นได้เล่นดีเมืองทองก็จะได้ประโยชน์จากการสร้างสรรค์เกมรุกของซาดอร์มีไซเยฟนั่นเองและในเลกแรกนะครับซาดอร์ก็เป็นคนทำประตูตีเสมอที่สนามลีโอเชียงรายสเตเดียมนี่แหละครับทำให้เมืองทองของเรากลับเข้าสู่เกมได้นะฮะหลังจากที่โดนเชียงรายนำไปก่อน1-0นะฮะแต่ว่าท้ายที่สุดก็แพ้ไป 3-1 นะครับแต่การที่มีซาดออยู่ในทีมก็น่าจะอุ่นใจมากกว่านั่นเองเดี๋ยวรอเช็คอาการบาดเจ็บของซาดอว่าจะพร้อมสำหรับการออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงได้หรือไม่นะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนสะดวกที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงจังหวัดเชียงรายก็เรียนเชิญให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราด้วยนะฮะหรือถ้าเกิดใครมาไม่ได้เพราะว่าเป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์ทุกคนก็ทำงานกันก็ไม่เป็นไรครับก็สามารถชมการถ่ายทอดสดได้ทางแอปพลิเคชัน AIS Play นั่นเองล่ะครับช่วงเวลา 18 นาฬิกาตรงนะครับ และนี่ก็คือความพร้อมของสโมสรเมืองทองที่เมืองทองทีวีของเรานำมาฝากก่อนที่วันพรุ่งนี้จะเป็นเกมหนักๆเกมยากๆเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งใน 4-5 นัดโหดประจำเดือนกุมภาของสโมสรเมืองทองครับ